มาแล้วค่ะ ตัวช่วยเบาแรงมนุษย์แม่ เป้อุ้มเด็ก BABYGROOVE ตัวนี้เขาได้รับรางวัลอมรินทร์ที่คุณแม่โหวตให้เป็นที่หนึ่งในดวงใจเป้อุ้มเด็กด้วยนะ ตัวเป้ของเขาเนี่ยก็ออกแบบมาให้สวมใส่เองได้ง่ายมากๆ เหมาะมากกับคุณแม่ full time ที่อยู่บ้านคนเดียว ตัวเนื้อผ้าของเขาก็เป็นผ้าฝ้ายใส่สบายไม่ร้อน มีความหนานุ่มกระชับให้ความรู้สึกปลอดภัยได้ดีเลยค่ะ ในเรื่องของน้ำหนักก็สามารถรองรับได้ถึง 30 กิโลเลยนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานของเขาก็หลากหลาย ได้ทั้งเป็นเบาะนั่งเอนข้าง หันหน้าเข้า หันหน้าออก สะพายนอน สะพายด้านหน้าหรือจะสะพายด้านหลังก็ได้ค่ะ ที่สำคัญที่ชอบมากๆเลยก็คือ มีช่องใส่ของทั้งสองข้าง สามารถใส่โทรศัพท์ ขวดนม ขวดน้ำลงไปได้เลยค่ะ ด้านหน้าตัวเป้ยังมีช่องใส่ของที่เปิดออกมาเป็นที่ระบายอากาศได้อีก พอเปิดออกมาก็จะมีผ้าซับน้ำลายแถมมาให้ด้วย และเขาก็ยังมีผ้าบังแดดแถมมาให้น้องอีก BABYGROOVE เขาน่ารักใส่ใจมากๆค่ะ